S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ เปิดตัวมาสักพักแล้วนะฮะ ซึ่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยี Galaxy เอ ไอ เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ไม่ได้ต้องแปลภาษา ไม่ได้ต้องสรุปจดประชุมอะไรขนาดนั้น S ยี่สิบสี่ Ultra ของ Samsung เนี่ยจะยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ สนับสนุนโดย Anker S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ เปิดตัวมาเนี่ยหลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจกับความสามารถ Galaxy เอ ไอ ของเขานะครับ ซึ่งถามว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันเจ๋งไหม มันเจ๋งมากฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบต้องไปเที่ยวต่างประเทศต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติเยอะๆอะไรเงี้ย การใช้แปลภาษาเรียลไทม์มันเจ๋งมาก หรือว่าการที่เราจะต้องมาเออจัดหน้ากระดาษในการแบบพิมพ์งานต่างๆ มาสรุปการประชุมอะไรเงี้ย มันช่วยให้ชีวิตการทำงานเราง่ายขึ้นจริงๆครับ แต่สมมุติถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องใช้อะไรพวกนั้นนะฮะ ไม่ได้ต้องจดบันทึกการประชุม ไม่ได้ต้องแปลภาษา ไม่ได้เจอผู้คนที่เป็นชาวต่างชาติมากมายนะครับ ใช้แค่เป็นมือถือสมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวันทั่วไปเลย ถ่ายรูปเล่นโซเชียลมีเดียนู่นนี่นั่นนะครับ เล่นเกมบ้างอะไรเงี้ย ยังจำเป็นต้องซื้อถึงขนาด S ยี่สิบสี่ Ultra หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังไปนะฮะ จากที่ผมลองใช้มานะ อย่างแรกเลยเรามาดูดีไซน์กันก่อนนะครับ ดีไซน์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Samsung เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่า S ยี่สิบสี่ Ultra ค่อนข้างทำมาได้ลงตัวมากเลยครับ ลงตัวยังไง อย่างแรกเลยที่ถูกใจมากคือเขาเลิกใช้จอโค้งแล้วนะฮะ ก็คือจะเห็นว่าเป็นจอแบนราบไปเลยนะครับผม ซึ่งถามว่ามันโค้งอยู่ไหม นิดเดียวครับ ตามมุมนี่ ตาม ตามมุมจอเฉยๆ เนี่ย ตามขอบตามมุม คือเป็นแบบว่าเป็นแค่กระจกลงโค้งอะครับ แต่ว่าส่วนของหน้าจอเนี่ยก็คือจะตรงเลยนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะหาฟิล์มอะไรมาติดได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะ อย่างอันเนี้ย ฟิล์มที่ติดในเครื่องเนี่ยก็คือจะเป็นฟิล์มตรงเลย มันจะไม่ได้ติดลงขอบโค้งดำจนสุดนะครับผม แต่ว่ามันจะคลุมพอดีส่วนของหน้าจอเลยอะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตในการที่เราจะหาฟิล์มมาติดใหม่เนี่ยมันง่ายขึ้น ไม่ต้องไปหาติดไฮโดรเจล ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบฟิล์มไฮโดรเจล เพราะว่ามันทำให้สีสันความเงางามของหน้าจอเนี่ยมันลดลง อ่า แต่ถ้าเกิดจะไปติดฟิล์มกระจก ยู วี อะไรเงี้ยมันก็แพงแตกทีก็เสียดายใช่ไหมครับ ฉะนั้นแบบพอมันเป็นกระจกแบบตรงอย่างเงี้ยมันทำให้การหาฟิล์มมาติดเนี่ยมันง่ายขึ้นตกแตกทีก็ไปสั่ง Shopee มาเปลี่ยนเองก็ได้หรือว่าเปลี่ยนร้านก็ไม่กี่บาทนะฮะ ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกันฮะ คือเขาทำให้ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยสมมาตรกัน ก็คือด้านหลังก็จะเป็นกระจกแบบตัดตรงและจะไม่มีรอยโค้งอะไรแล้วนะครับ ส่วนที่ยังโค้งอยู่ก็คือขอบข้างเครื่องฮะ ที่เขาบอกเป็นวัสดุไทเทเนียมนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบโค้งนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะฮะ ส่วนด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบตัดตรงนะครับผม ด้านบนจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นี่เขาจะมีไมค์สองอันนะครับผม ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย Samsung ที่เป็น S Series รุ่น Ultra เนี่ยจะมีไมค์ข้างบนแค่ตัวเดียว แต่อันเนี้ยเขาเพิ่มไมค์ใหม่ตัวหนึ่งเพื่อใช้กับตัว Live Interpreter ครับตัวแปลภาษาอัตโนมัติของเขาเนี่ยนะครับก็คือทำให้การแปลภาษาเนี่ยมันแม่นยำขึ้นนะฮะอ่าด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับก็จะเป็นลำโพงเปลี่ยนจากตาข่ายเป็นแบบเส้นตรงอย่างนี้แล้วนะฮะแล้วก็พอร์ตชาร์จอะไรต่างๆครับผมอ่าอันนี้ก็ S Pen นะครับปึ๊บ S Pen เนี่ยสวยมากตรงปลายปากกาตรงเนี้ยครับจะเป็นสีทองอ่าแล้วก็ด้ามเนี่ยนะครับจะเป็นสีเทาด้าน สวยดูพรีเมียมคือรุ่นเนี้ยทำออกมาแบบพรีเมียมจริงโดยปกติ S Series ที่เป็น Ultra เนี่ยมันจะงานดีไซน์งานประกอบพรีเมียมอยู่แล้วแต่อันเนี้ยพอใช้วัสดุไทเทเนียมที่แบบว่าทำเป็นผิวด้านอย่างเงี้ยมันทำให้งานประกอบดูพรีเมียมดูแบบดู solid อะดูแน่นอะดูแพงดูสมราคาขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเรื่องที่เขาถกเถียงกันว่าแบบเอ๊ะเป็นวัสดุไทเทเนียมที่แบบคนละเกรดกับตัว iPhone สิบห้า Pro อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ขอพูดตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามีคนที่มีความรู้กว่านี้พูดไว้แล้วก็คือเอ่อพี่หลามจิโกไอทีนะฮะลองไปดูได้ในช่อง Tech Offside นะครับเขาได้อธิบายไว้แล้วว่าไทเทเนียมเกรดสองไทเทเนียมเกรดห้าเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมซึ่ง เท่าที่ดูเอาณจับณตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสมราคาดูดีมากเลยทีเดียวฮะส่วนตัวกล้องครับก็ยังเป็น layout การวางแบบเดิมนะครับผมอันนี้คือผมมองว่า Samsung เขาตั้งใจคือให้หน้าตามันคล้ายๆกันไม่ตกรุ่นง่ายซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นข้อดีนะในส่วนของสีที่ได้มาเนี่ยจะเป็นสีทองใช่ไหมครับตรงกรอบเนี่ยก็จะมีเป็นทองอ่อนๆด้วย ดูพรีเมียมดูสวยเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าการจับถือการใช้งานโดยรวมเนี่ยผมมองว่าดีขึ้นดีขึ้นตรงที่ว่าพอขอบเหลี่ยมแล้วเนี่ยมันทำให้เราจับถือเราใช้งานอย่างเงี้ยมันรู้สึกมั่นคงขึ้นมันเข้ามือขึ้นรู้สึกดีกว่ารุ่นที่ยังเป็นเครื่องขอบโค้งนะครับผมตรงเนี้ยดีมากเลยทีเดียวถ้าลงไปลึกในเชิงตัวเลขนิดนึงนะครับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยจะมีความกว้างนะครับที่มากกว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra แต่ตัวเนี่ยจะสั้นกว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra อยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะซึ่งไอความเล็กน้อยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าผมจับถือแล้วผมรู้สึกดีกว่ารุ่น เอส ยี่สิบสาม Ultra เอส ยี่สิบสอง Ultra นะฮะในส่วนของฝั่ง Entertainment นะครับผมบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผม bias เลยนะผมเป็นคนที่ชอบลำโพง Samsung มากลำโพงใน S Series ของ Samsung เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนี่ยทำได้ดีมาโดยตลอดตั้งแต่ เอส สิบ นะครับ เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ลำโพงกระหึ่มมีมิติทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเขาจะใส่ Dolby Atmos เข้ามาเนี่ยผมใช้แบบไม่ต้องเปิด Dolby Atmos เนี่ยผลมันก็ออกมาโอเคเลยทีเดียวฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับแต่เนี่ยผมอัดมาผ่านกล้องเนาะอาจจะฟังไม่ได้ชัดมากแนะนำครับให้ลองไปที่ช็อป Samsung แล้วลองแบบเปิดเพลงฟังดูเลยฮะลำโพงมันดีจริงๆ ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของกล้องของ s ยี่สิบสี่ Ultra กันบ้างนะครับ มีความคล้ายคลึงกับ s ยี่สิบสาม Ultra อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีส่วนที่พัฒนาให้ดีขึ้นอยู่เช่นกัน จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในตัว Periscope Camera นะครับ ก็คือตัวเลนส์ Super Zoom ของเขาเนี่ย จากรุ่นที่แล้วเนี่ย สิบ ล้านพิกเซล ซูมได้ สิบ เท่า แต่รุ่นเนี่ย s ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ จะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซูมได้ ห้า เท่า ก็คือทำให้ความละเอียดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับผม แล้วก็ใช้ตัว Digital Zoom เนี่ยในการช่วยเอานะครับ คือสีสันโดยรวมนะครับ จะยังเป็นสไตล์ของ Samsung อยู่ก็คือสีสันสดใสนะครับ แต่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ มี contrast ที่กำลังดีนะครับ จะเน้นความคมชัดนะครับที่ดีเป็นพิเศษ แต่ว่าเขาไม่ได้เน้นความคมชัดที่หน้าที่ผิวของแบบที่เราถ่ายจนมากเกินไปครับ คือถ้าเกิดใครได้ลองใช้ s ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยนะครับ จะพบปัญหาว่าการถ่ายหน้าคนเนี่ย s ยี่สิบสาม Ultra มันชัดเกิน มันทำให้ริ้วรอย รูขุมขนต่างๆเนี่ยนะครับ มันผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะ คล้ายๆกับฝั่ง iPhone รุ่นใหม่ๆที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ผมที่ต้องเอามาแต่งต่อทีหลังกันเยอะแยะพอสมควรเลยนะฮะ แต่ในตัว s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยครับ จะมีการใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลใบหน้านะครับ ให้ออกมาดูดีขึ้น ดูเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะครับผม ส่วนของบรรยากาศแวดล้อมต่างๆเนี่ย ก็ยังออกมาคมชัดดูดีนะฮะ ถ่ายเก็บแสง เก็บ Dynamic Range เก็บความเอ่อสว่างลึกสว่างตื้นชัดลึกชัดตื้นต่างๆได้ดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ถือว่าน่าประทับใจมากนะครับสำหรับตัว s ยี่สิบสี่ Ultra อีกอย่างที่ชอบมากก็คือเซ็นเซอร์ สองร้อย ล้านพิกเซลของตัว Samsung เนี่ยนะครับ แทบไม่ต้องใช้ Night Mode เลย คือเอาแค่ตัวเซ็นเซอร์มันเองถ่ายปกติเนี่ยนะครับผม มันทำภาพได้ออกมาดีอยู่แล้วทั้งในกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเพิ่งได้ดูคลิป s ยี่สิบสอง Ultra ที่ผมเพิ่งรีวิวไป อันนั้นผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยโดนใจกับกล้องของเขาสักเท่าไหร่เวลาถ่ายวัตถุใกล้ๆ ถ่ายในชีวิตประจำวันถ่ายอาหารถ่ายของใกล้ๆอย่างเงี้ย มันยังไม่โดนเท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยคือทำมาแบบแก้ไขปัญหาแบบจบแล้วนะฮะ ก็คือว่าเขาจะมีระยะซูมนะครับที่โชว์อยู่ตรงเนี้ย เห็นปะ ครบเลย แล้วทำให้เวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยนะครับ มันไม่เบลอ นึกออกปะเวลาเราถ่ายวัตถุใกล้ๆ ถ่ายอาหาร ถ่ายของที่เราจะซื้ออะไรเงี้ย มันทำผลออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่มันจะติดปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือในบางรูปเนี่ยนะครับ เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามายุ่มย่ามกับใบหน้าของแบบเนี่ยมากเกินไป จนบางทีเนี่ยมันทำให้ เอ่อ ตาลอย มีอาการแบบลูกตามันแปลกๆ เหมือนมันเกลี่ยจนเนียนเกินไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่จังหวะนะครับ อาจจะไม่ได้เจอเยอะมากนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่แต่มีให้เจอบ้างอยู่ครับผม ส่วนกล้องซูมนะฮะที่เขาเพิ่มมาให้เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว คือในระยะหวังผลนะครับ ประมาณ สิบเอ็กซ์ เนี่ย คูณ สิบ เท่าเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันชัดจนแทบไม่รู้สึกว่านี่เรากำลังซูมอยู่อะ มันชัดแบบชัดดูดีมากนะฮะ ส่วนการซูมร้อยเท่าเนี่ยก็ถือว่าใกล้ๆกันกับรุ่นที่แล้วครับ การสั่นทำได้ดีขึ้นสามารถที่จะคุมกล้องเพื่อถ่ายนะครับในการซูมเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ จะไม่ได้เหนื่อยเหมือนรุ่นเก่าๆอย่าง เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม แล้วนะฮะ ถือว่าถ่ายได้ง่ายขึ้นมากเลยทีเดียว แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ อันนี้มี Auto Focus แล้วนะฮะ ซึ่งมันทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวให้สีสันที่สดใสนะครับ เวลาเราถ่ายวัตถุใกล้ๆด้วยเลนส์ Ultra Wide อะไรเงี้ย เพื่อให้ภาพบรรยากาศมันกว้างๆ แล้วก็วัตถุเนี่ยเข้าใกล้กล้องเราได้นะครับ มันทำให้ภาพเนี่ยออกมาดูมีมิติดูสวยเลยทีเดียวครับ คือโดยส่วนตัวนะครับ จากที่ผมลองใช้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าบางระยะ บางบรรยากาศ บางสถานการณ์เนี่ย ใช้กล้องของ s ยี่สิบสี่ Ultra ถ่ายเนี่ย ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราใช้กล้องมือถือถ่าย รู้สึกเหมือนใช้กล้อง compact กล้อง mirrorless ถ่ายเลยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าประทับใจมาก ลองนึกดูนะครับ ถ้าเกิดเวลาเราซื้อกล้องทีหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะต้องซื้อเลนส์เพื่อให้ได้ระยะเพิ่มใช่ไหมฮะ บางทีเลนส์ที่ใส่มาก็ได้ระยะอยู่แบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย อยากได้เลนส์วายกว่านี้ที่มันแบบมีโฟกัส มีอะไรที่มันมีมิติเงี้ย ก็ต้องไปซื้อเลนส์เพิ่มเป็นเลนส์ระยะ สิบ มั่ง สิบหก บ้าง สิบแปด บ้างมาใส่อะไรเงี้ย แต่กับตัวเนี้ยมันทำให้เหมือนเรามีเลนส์กล้องหลายๆอันนะครับ มารวมใส่อยู่ในมือถือตัวเดียวเลย ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่ดีมากนะฮะในส่วนของกล้องหน้า สิบสอง ล้านของเขาเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นมาตรฐาน Samsung อยู่ครับ ยังไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเพิ่มขึ้น คือเขาทำมาดีอยู่แล้วอะครับ บางอย่างที่เขาทำมาดีอยู่แล้วก็จะคงความดีอย่างนั้นไว้นะฮะ ไว้ใจได้แน่นอนครับ ในส่วนของงานวิดีโอ s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นงานวิดีโอที่ใช้งานได้จริง ใช้ทำงานได้แบบสเกลแบบช่องผมอย่างเงี้ย หรือสเกลใหญ่กว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยผมมองว่าใช้งานได้เลย คือบางคนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชอบวิดีโอของ iPhone มากกว่าแบบวิดีโอดีไฟล์ดี สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้ ซึ่งในช่วงหลังเนี่ยนะครับ Samsung ก็พัฒนามาเพื่อชนแล้วก็ไต่ระดับเทียบเท่ากับ iPhone ผมมองว่าส่วนตัวนะ ผมมองว่าสามารถที่จะทำได้แล้วด้วยคุณภาพเลนส์นะครับ คุณภาพเซ็นเซอร์เนี่ย มันทำให้เกิดมิติหน้าชัดหลังเบลอได้ออกมาดูดีเลยทีเดียวนะครับผมในการถ่ายวิดีโอนะ มันทำให้ผมรู้สึกแบบเหมือนใช้แบบกล้อง compact vlog อะถ่ายวิดีโอเลยอะมัน feel นั้นเลยอะครับผม แล้วก็ในการถ่ายวิดีโอถ้าเกิดคุณจะใช้ในการถ่ายแบบถ่ายคลิปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยจะเน้นใช้เลนส์ Ultra Wide ถ่ายใช่ไหมแล้วก็ถ่ายแนวตั้ง ไอ้ตรงเนี้ยพอมี auto focus เข้ามาช่วยอะมันทำให้เราไม่ต้องกังวลเลยเวลาที่เราจะหยิบของเข้ามาใกล้ๆนะครับ ทั้งที่ยังอยู่เลนส์ Ultra Wide เนี่ย มันก็จะโฟกัสให้แล้วหลังเบลอให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถือว่า s ยี่สิบสี่ Ultra ทำมาจบแล้วนะครับ ในส่วนของทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะฮะ แต่ในเรื่องของงานวิดีโอนะครับ จะมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือเอ่อเรื่องของตัว Beauty Mode ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะได้แค่ Full เอช ดี ถามว่าติดอะไรไหมก็อ่ะไม่ติดหลายๆคนก็ยังใช้เป็นมาตรฐานนี้อยู่ แต่ผมถ่ายแล้วมันกระตุกฮะ เปิด Beauty Mode ไปด้วยไม่ได้ปรับแต่งอะไรเยอะเลยนะ แค่ใส่ฟิลเตอร์เพื่อเกลี่ยให้หน้ามันเนียนขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์หรือว่าที่อะไรนะครับ แต่ว่าผมถ่าย Beauty Mode แล้วเปิดวิดีโอนะฮะ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ แต่ว่ากล้องกระตุกนะครับผม ตอนแรกผมเห็นใน preview กล้องเนี่ยมันกระตุก ผมก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวประมวลผลในไฟล์น่าจะลื่น ปรากฏว่าในไฟล์วิดีโอก็กระตุกด้วยครับผมทำให้ตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นปัญหาที่ Samsung ต้องแก้ไข แต่เชื่อว่าเขาแก้ไขแน่นอน เดี๋ยวอีกสักพักนะครับก็จะปล่อยเฟิร์มแวร์มาอัปเดตให้ได้นะฮะ อีกอย่างที่ผมยังติดอยู่ก็คือตัว Portrait Video นะครับที่เขาจะเป็นคู่แข่งเฉือนกันเลยกับ Cinematic Video ของฝั่ง iPhone เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยถ่าย Portrait Video ได้ สี่ เค แล้วก็จริง แต่ผมรู้สึกว่าตัว Cinematic Mode ใน iPhone เนี่ยนิ่งกว่าใช้งานได้จริงกว่า สามารถที่จะควบคุมนะครับ หรือว่ามีการคิดอะไรต่างๆเนี่ยที่เอ่อแม่นยำกว่า เวลาเราหยิบของขึ้นมาอยากให้ของมันเบลออ่า ตัว Samsung เนี่ยจะยังมีการคิดนิดนึงว่าแบบ เอ้ยต้องเบลออันนี้ไหม หรือว่าต้องเบลอแขนเบลอมืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว iPhone เนี่ยจะรู้สึกว่าทำงานได้ไวกว่านะครับผมในส่วนของตัว Cinematic Video Portrait Video เนี่ยนะฮะ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเยอะครับ ก็ยังเป็นมาตรฐาน Samsung อยู่เหมือนกับกล้องหน้าภาพนิ่งเลย ไว้ใจได้ครับผมมี auto focus สามารถใช้ถ่ายทำงานได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้วิดีโอกล้องหน้าสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใช้วิดีโอกล้องหลังในในการถ่ายงานทำงานอะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดจะให้สรุปนะครับ ภาพรวมเนี่ยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังของ Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra ไว้ใจได้ใช้งานได้จริงครับผม อีกอย่างหนึ่งลืมพูดไปโทนสีวิดีโอของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ทำต่อน้อยมากเป็นความชอบส่วนตัวก็คือผมรู้สึกว่าไฟล์วิดีโอของ Samsung เนี่ยนะครับ เวลาถ่ายออกมาเสร็จอะมันไม่ต้องปรับสีต่อเยอะอะโทนสีที่เขาจูนมาที่เขาใส่มาเนี่ยมันโอเคมันใช้งานได้เลยนะฮะ อาจจะมีการปรับ contrast ลดแสง shadow บ้างเพื่อให้แบบตามไรผมหรือเสื้อผ้าที่เป็นสีดำอะไรเงี้ยมันดำมีมิติมากขึ้น แต่ก็นิดเดียวครับเล็กน้อย เรียกได้ว่าเอามาใช้งานเนี่ยไม่เหนื่อยเลยฮะ ทีนี้มาที่เรื่องโซเชียลมีเดียกันบ้างนะครับ ผมมองว่าระดับนี้แล้วอ่ะมือถือหลักแบบ ห้าหมื่น หกหมื่น อย่างเงี้ยไม่ต้องพูดแล้วมั้งว่ามันจะลื่นหรือเปล่า มันลื่นอยู่แล้วแหละครับ ไม่ลื่นก็บ้าแล้วนะ แต่สิ่งที่อยากจะลองเนี่ยก็คือตัวของการใส่ฟิลเตอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ ไอ จี Story ก็ตาม อยากรู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ Samsung เนี่ยจะทำออกมาได้ลื่นแล้วดูดีแล้วหรือยังนะฮะ ผมลองที่ TikTok กันก่อนนะครับนะอันเนี้ย TikTok นะฮะ สวัสดีครับ และนี่คือเอ่อการใส่ฟิลเตอร์ของกล้องหน้านะครับของ s ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผม ถ่ายผ่าน TikTok นะฮะ ลองดูนะครับว่าการสะบัดหัวเงี้ยฟิลเตอร์ก็ยังเกาะติดนะครับ ภาพก็ลื่นไหลดีเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกล้องหลังกันบ้างนะครับ ว่าถ่ายออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ผ่าน TikTok นะครับ จากกล้องหลังของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะฮะ ดูกันว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ คนหล่อเท่ต้องใส่แว่นหลายสีนะครับ เกี่ยวอะไรกันวะ พูดไปเรื่อย สำหรับการถ่ายฟิลเตอร์ใน TikTok นะครับ จากที่ดูตรงเนี้ยถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆแล้วนะครับผม แต่ถามว่าลื่นคมเท่ากับค่ายคู่แข่งไหม ยังฮะ ยังดูออกอยู่ว่าอันเนี้ยเป็นการถ่ายเอ่อฟิลเตอร์จากกล้อง Android แต่ถามว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหม เยอะครับ ต่อไปเรามาลอง ไอ จี กันบ้างนะฮะ เดี๋ยวลองฟิลเตอร์นี้นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมถ่ายฟิลเตอร์นี้จาก s ยี่สิบสอง Ultra กระตุกเลยฮะ แต่อันนี้ลองจาก s ยี่สิบสี่ Ultra ดูครับว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งออกมาโอเคเลยก็ลื่นอยู่นะฮะ นี่ซูมได้ด้วย ก็ยังมีแบบอึกอักบ้างนะครับ แต่ว่าทำได้ดีขึ้นเยอะฮะ อันนี้ลองจากกล้องหลังนะครับ ลองเปลี่ยนสไตล์ว่าถ้าเกิดผมไว้หนวดแบบเนี้ย ไว้หนวดทั้งข้างบนข้างล่างเลยอย่างเงี้ย ไว้เข่าอย่างเงี้ยออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ดูไม่ดียังไง ดูดียังไงก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะฮะ เอ๊ะ เหมือนใครวะเวลาไว้หนวดอย่างเงี้ย ผมใจไม่ถึงนะครับ พึ่งไม่ได้นะฮะ ในส่วนของ ไอ จี Story นะครับ ผมมองว่าความชัดความลื่นเนี่ยยังทำได้ไม่เก่งเท่ากับฝั่ง TikTok นะครับสำหรับใน s ยี่สิบสี่ Ultra นะฮะ อันนี้ก็ลองดูตัวอย่างและพิจารณากันดูนะครับว่าชอบแบบไหน ตัว s ยี่สิบสี่ Ultra นะครับมีการขยายตัวระบายความร้อนด้านหลังเนี่ยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้เขาระบายความร้อนได้ดีขึ้น ซึ่งก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นจริงๆครับผมจากการที่ผมทดสอบนะฮะเล่นโซเชียลมีเดียยาวๆ มีการเล่นเกมอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกอุ่นๆอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับร้อนนะฮะซึ่งเวลาเครื่องนี้ร้อนนะครับซึ่งตัว Samsung เนี่ยนะครับจะเครื่องร้อนมากๆนะฮะเวลาที่เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะๆจะมีความร้อนให้รู้สึกได้อยู่เยอะนะครับผมแต่กับการเล่นเกมเนี่ยนะครับผมลองแค่สองเกมนั้นก็คือ อาร์ โอ วี กับ พับจี เนี่ยกลับไม่ได้รู้สึกร้อนขนาดนั้นครับซึ่งอาการประจำตัวของ Samsung นะครับเวลาเครื่องร้อนเนี่ยนะครับมักจะถ่าย ไอ จี Story ที่เป็นฟิลเตอร์หรือว่า TikTok Filter เนี่ยกระตุกฮะจากที่ผมลองจากรุ่นที่แล้วนะครับก็คือ s ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยมันมีอาการนั้น ซึ่งตัวเนี้ยก็สามารถแก้ปัญหาไปได้พอสมควรเลยทีเดียวครับซึ่งตัว s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็ไม่ค่อยเจอปัญหานั้นสักเท่าไหร่นะฮะถือว่าจัดการความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมแล้วความร้อนขึ้นมาถึงประมาณนึงเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอาการกระตุกให้เราเห็นเลยครับผมคือมันร้อนร้อนออกมาจริง แต่ว่าตัวชิปการประมวลผลประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยยังวิ่งเต็มอยู่นะครับทำให้การใช้งานเนี่ยยังลื่นไหลอยู่แม้เครื่องจะร้อนนะฮะแล้วก็การถ่ายรูปด้วยมันไม่ได้แบบว่าร้อนแล้วตัดแล้วแบบมีปัญหากล้อง heat อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เจออาการนั้นนะครับผมจะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่ถ้าเกิดแบบถ่ายรูปจัดๆกลางแจ้งเยอะๆเนี่ยจะเกิดปัญหากล้อง heat ครับแล้วก็จะตัดแล้วก็บอกให้เราเนี่ยปิดการใช้งานก่อนเพื่อรอให้เครื่องเย็นนะครับแล้วค่อยกลับไปใช้งานนะฮะอีกปัญหาหนึ่งเวลาเครื่องร้อนแล้วคนเจอกันก็คือหน้าจอจะ dim แสงเขาไม่ได้ลดแสงหน้าจอโหดเหมือนฝั่ง iPhone นะครับฝั่ง iPhone เนี่ยเวลาเครื่องร้อนเขาจะลดแสงหน้าจอแบบเวลาเราถ่ายกลางแจ้งเนี่ยเราแทบมองไม่เห็นเลยแต่ตัว Samsung เนี่ยจะยังทำให้เรามองเห็นอยู่และเราสามารถใช้งานหน้าจอได้อยู่นะครับแม้ว่าเขาจะ dim แสงมาเพื่อให้ความร้อนมันลดลงก็ตามนะฮะเรื่องการบริโภคแบตเตอรี่ครับผม ตัว Snapdragon แปด Gen สาม เนี่ยนะครับ ชิปเซ็ตล่าสุดของฝั่ง Snapdragon และ Samsung เลือกใช้เนี่ย ผมมองว่าจัดการพลังงานได้ดีขึ้น ยังมีอาการกินเยอะอยู่ในบางจังหวะ แต่ไม่ได้เยอะเท่ารุ่นก่อนๆ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆ อยู่ทั้งวันได้นะครับผม ตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยนะครับ ชาร์จไวสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับผม แต่ในกล่องเขามีแต่สายมาให้นะฮะ เขาไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ วันนี้ผมจึงอยากแนะนำตัวนี้เลยครับ Anker ห้าหนึ่งหนึ่ง Power Bank นี่ฮะ อันเล็กแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวชาร์จ ทู in วัน นะครับผมก็คือเป็นอะแดปเตอร์ fast charge สามสิบ วัตต์ แล้วก็เป็น power bank ในตัวด้วยนะฮะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม ขนาดเล็กน่ารักนะครับ พกพาสะดวกนะครับผม แล้วก็มีสายคล้องมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสายผ้านะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ นี่ ใช้ร่วมกับสายของ Samsung ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวขาปลั๊กเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะพับได้นี่เพื่อใช้งานเสียบกับปลั๊กตรงกำแพงแล้วนะครับ หรือว่าจะหุบเข้ามาอย่างนี้เพื่อเก็บใช้งานเป็น power bank ก็ได้นะครับ สะดวกมากเลยนะฮะ มันทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องพกสายชาร์จอะไรมากมายพลุงพลังเลยนะครับ พกอันแค่นี้จะใช้เป็นที่ชาร์จก็ได้ หรือจะใช้เป็น power bank ก็ได้นะครับ สะดวกมาก และเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หลายๆคนคิดว่าแบบ เอ้ย มีแค่สีดำแมนๆชายแท้แบบนี้อันเดียวหรือเปล่า เขามีหลากหลายสีสันให้เลือกเลยครับ จากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายชอบสีสันแบบไหนเนี่ย มีให้เลือกเยอะมากนะฮะ ผมให้ดูหน้าตาก่อน นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มีโลโก้ Anker แบบนี้ สวย แล้วพอเรากดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ นี่จะมีไฟบอกสถานะครับว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ในนี้เท่าไหร่นะครับผมในการที่จะพกออกไปชาร์จนะครับ คือมันใช้งานสะดวกมากจริงๆอ่ะ และแบบว่าผมพกติดตัวมาก คือมันใช้งานง่ายอ่ะ คืออยู่ข้างนอกเราก็ใช้เป็น power bank ไง ถ้าเกิดเราเจอปลั๊กชาร์จอะไรเงี้ยเราก็เสียบชาร์จได้เลย ซึ่งเขาสามารถรองรับได้หลากหลายอุปกรณ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น s ยี่สิบสี่ Ultra อย่างเดียวนะครับ เป็นมือถือ Android ที่รองรับ Fast Charge หรือ iPhone ที่รองรับ Fast Charge เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้งานด้วยกันได้นะครับผม ซึ่งตัว Anker ห้าหนึ่งหนึ่ง Power Bank นะครับ จะมีระบบควบคุมอุณหภูมินะครับ ไม่ให้การชาร์จของเราเนี่ยร้อนจนเกินไปนะครับผม และเป็นการถนอมแบตเตอรี่ด้วยฮะใครที่สนใจนะครับ อยากได้ power bank adapter ที่มีประโยชน์พกได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูพิกัดได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับผมสนใจก็จัดฮะจาก Anker ครับ ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า s ยี่สิบสี่ Ultra จะยังน่าซื้อไหม หรือว่าซื้อแค่ s ยี่สิบสาม Ultra พอ อย่างแรกเลยก่อนเอาเฉพาะตัวเขาเองเนี่ย s ยี่สิบสี่ Ultra ส่วนตัวผมชอบฮะผมมองว่าน่าซื้อ ผมเองเนี่ยได้แค่เอาเครื่องมา test เนี่ยยังอยากได้เองเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีมือสองมาให้เห็นแล้วด้วยแน่นอนมือสองมาเนี่ยประกันเหลือเกือบเต็มนะครับ เพราะมือถือเขาเพิ่งออกมาเนาะ มันก็จะถูกกว่าราคาหน้าร้านอยู่ประมาณแบบ ผมเห็นเต็มที่ก็ สี่ห้าพันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะฮะ ส่วนอีกคำถามก็คือว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้ เอ ไอ ซื้อแค่ s ยี่สิบสาม Ultra พอไหม ก็พอนะครับ เอาจริง ผมยอมรับตามตรงในความคิดแรกผมคิดอย่างนั้นว่าเราซื้อแค่ s ยี่สิบสาม Ultra ก็พอ แล้วรอเขารองรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ได้ใช่ไหม แต่พอมาลองเล่น S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเฮ้ยมันดีกว่าจริงว่ะ มันสามารถสร้างความแตกต่างในการใช้งานได้ ฉะนั้นแบบถ้าเกิดมีงบก็จัดได้นะครับสำหรับ S ยี่สิบสี่ Ultra นะฮะ ก็ลองไปชั่งใจกันดูนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกันด้วยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทาง Anker ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ